น้องอันนี้กับอาหารเฮาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็เด้อมีเมนู แกงครับนี่แกงจีน ตำส้มนะครับ <laughs> ปีกไก่ครับ หือดอก โอ้โหเป็นตัวเป็นตัวครับพี่น้อง ดอกต้มยำแหม อันนี้แหมนะครับพี่น้อง
มีเชฟตัวเอง
เอาละครับผมกินครับ อาหารว่างครับพี่น้อง ยังบอกมาเสิร์ฟเตี่ยเนาะยังมาเสิร์ฟเตี่ยเดี๋ยวของแต่เดี๋ยวตามมาครับติดตามครับติดตาม ครับพี่น้องครับปลากินไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห
กินจริงเหรอ
พี่น้องครับ ตระหมดแล้วครับ
หมดไหน
ติดตามติดตาม
มันกำลังกินอ้วน
ติดตามครับติดตาม โอ้โห ตื่นสเต้นมากนะเมื่อกี้ฮะ ปลาดึงแห้งกันนะครับพี่น้อง
ตอนที่เขาปล่อยนั่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องนะ
น้องอ่ะน้องอ่ะ
เออพี่น้อง ตันละลืมทายครับอันนี้ของแต้เนาะ เดี๋ยวนี้มาใหม่นะครับนี่ก็มีปลาเส้น ต้มยำไข่ปลาแล้วก็ปลาทอดหลาดพริกเนาะบรรยากาศดีๆวันนี้นะครับ จอมเบ็ดไปตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาช็อตเด็ดจะได้เดี๋ยวเขาจะให้พี่น้องได้ชมด้วยกันนะครับ ยาวไปครับยาวไป พี่น้องครับตอนนี้เขาออกมาจากฝั่งแล้วนะครับ
ล่องแพ
โอ้ย กับบรรยากาศครับ
เฮ้ยเหมือนล่องแพเลยว่ะ เออหมูหูนี่ <laughs> คนนี้อย่างนี้
เอานะครับพี่น้อง
อ๋อ
อันนี้ผมไปแล้วนะครับโอ้ย สุดยอดครับผมพี่น้อง <laughs> มากินกลางกว้านนะครับ โอ้บรรยากาศดีขนาดครับผมเนาะวันนี้เขาอาจจะจมปลากันไปกินข้าวกันไปมันม่วนนะครับพี่น้อง นั่งอู้กันไปนอนเล่นไปก็ได้นะครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ ฝากติดตามนะครับฝากติดตามนะครับ นะพี่น้อง